สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตนะครับ เอ่อเป็นการให้อาหารไก่บ้านนะครับในช่วงเช้านะครับ มาดูว่าไก่ยังแข็งแรงสมบูรณ์ดีไหมครับ เอ่อเพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าฝนนะครับ เปลี่ยนฤดูจากหน้าร้อนเข้าสู่หน้าฝนนะครับ นี่ครับ ไก่ก็ยังกินอาหารดีนะครับ ก็ยังไม่มีป่วยนะครับ ก็ถือว่าแข็งแรงดีนะครับสำหรับอาหารนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะใช้เป็นอาหารผสมนะครับ เป็นอาหารผสมเป็นพวก ข้าวสุกนะครับ ที่เหลือจาก กินเมื่อวานนะครับ ก็เอามาให้ไก่นะครับ ไม่ได้ทิ้งนะครับ ก็เป็นการ ลดต้นทุนอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนผสมของอาหารนะครับ ก็จะมี ข้าวสุกนะครับ ที่เหลือกินจากเมื่อวานนะครับ รำรำกลางนะครับรำสีเล็กนะครับ หญ้าหวานอิสราเอลสับนะครับ เม็ดข้าวโพด อาหารสำเร็จรูปนะครับ ก็ผสมอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับ ไก่ก็กินดีนะครับ ครับ ในช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับ เดี๋ยวฝนตกนะครับ เดี๋ยวร้อนนะครับ ไก่บางตัว ที่ ปรับสภาพไม่ทันก็ อาจจะป่วยได้นะครับ ครับ เราต้องผสมพวกของผมเน้นสมุนไพรนะครับ พวกบอระเพ็ดพวกฟ้าทะลายโจรนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของป้องกันโรคหวัดนะครับ <coughs> ถ่ายพยาธิด้วยนะครับ ครับไก่เขากินดีนะครับ วันนี้ก็ถือว่าอากาศแจ่มใสดีนะครับ ฝนน่าจะไม่ตกครับวันนี้ หลังจากตกไปหลายวันนะครับ นี่ครับไก่เขาก็กินดีนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือรุ่นที่ มีอยู่นะครับ ที่เหลืออยู่ตอนนี้นะครับ ก็จะมีรุ่นเล็กอีกนะครับ ที่จะ เลี้ยงนะครับ เลี้ยงขุนขึ้นมาทดแทนชุด ที่ อายุได้หนึ่งปีกว่าๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ การเลี้ยงไก่นะครับ เลี้ยงไก่ต้นทุนของไก่นี่จะขึ้นอยู่กับอาหารนะครับ เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ ต้นทุนอาหารนะครับ ถือว่าเป็น ทุนหลักเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราต้องรู้จัก ใช้วัตถุดิบนะครับ ในชุมชนเรานะครับ ราคาจะได้ไม่แพงนะครับ เราก็มาผสมกับอาหารสำเร็จรูปบ้างนะครับ เพื่อช่วยลดต้นทุนนะครับ <coughs> รำกลางนะครับ ก็กิโลละเจ็ดบาทนะครับ ปลายข้าวกิโลละสิบบาทนะครับ เม็ดข้าวโพดก็กิโลละ สิบบาทเช่นกันนะครับ ก็ไม่แพง ถ้าเราไปซื้ออาหารสำเร็จรูปนะครับ ให้เขากินนะครับ ก็กระสอบหนึ่งก็กระสอบละ สามร้อยเก้าสิบนะครับ ก็ถือว่าแพงอยู่นะครับ นะครับ ก็เฉลี่ยกิโลหนึ่งก็ตกอยู่ที่ สิบสาม บาทนะครับ ก็ถือว่าแพงกว่านะครับ ที่สำคัญนะครับ เลี้ยงปล่อยแบบนี้นะครับ ถ้ากินหัวอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กึ่งค้างกึ่งปล่อยแบบนี้นะครับ อาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไก่เขาจะไม่แข็งแรงนะครับ จะป่วยง่าย แต่ถ้าเรามีพวกข้าวโพดมีปลายข้าวนะครับ มีข้าวสุกมาเสริมให้เขานะครับ เขาก็จะ แข็งแรงมากขึ้นนะครับ ปรับตัวได้ง่ายนะครับ เพราะว่าธรรมชาติของไก่บ้านเขาก็ เน้นที่ อาหารจากธรรมชาตินะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ พวกข้าวเปลือก พวกข้าวโพดนะครับ ตอนนี้ไม่มีข้าวเปลือกนะครับ ข้าวเปลือกแพงผมเลยใช้เป็นเม็ดข้าวโพดแทนนะครับ เป็นปลายข้าวแทนครับ ก็ไม่ผิดนะครับ มีอะไรเราใช้ มีวัตถุดิบอะไรที่เราใช้ได้นะครับ เราใช้เลยนะครับ เขากินหมดนะครับ นะครับ บางตัวก็เพิ่งลงจากรังนะครับ ก็กกไข่อยู่นะครับ ฟักไข่อยู่ ก็จะมีขนหลุดขนร่วงบ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของแม่ไก่นะครับ ก็ถือว่าเขากินอาหารได้ดีนะครับ กินเก่งนะครับ เต็มแป๊บเดียวเต็มกระเทาะนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับที่ หลายๆคนนะครับ เพื่อนๆหลายคนที่กำลังวางแผนที่จะลองเลี้ยงไก่บ้านนะครับ ก็แนะนำนะครับ ช่วงนี้ ช่วงโควิดนะครับ ออกไปไหนไม่ได้นะครับ ทำงานต่างจังหวัดไม่ได้ก็ สามารถเลี้ยงไก่บ้านนะครับ เป็นอาชีพได้เช่นกันนะครับ เราเน้นที่ เราหาตลาดเองนะครับ นะครับ ก็ขายให้แม่ค้านะครับ ตามตลาดบ้านเรานะครับ ตามร้านค้าก็ได้เช่นกันนะครับ จำหน่ายเป็นเนื้อนะครับ ก็ได้นะครับ หรือก็หรือไม่ก็เลี้ยงไว้ใช้ประกอบอาหารในครัวเรือนเราก็ได้เช่นกันนะครับ แต่ส่วนมากแล้วถ้าเราเลี้ยงเราจะไม่กล้า กินนะครับ เพราะว่าสงสารนะครับ นะครับ เขาก็กินดีนะครับ ไก่ถ้าเขากินอิ่มนะครับ ร่างกายเขาก็จะสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ก็จะไข่ดกนะครับ ไข่ฟองโตนะครับ แต่ถ้ากิน อาหารไม่อิ่มนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยไข่นะครับ หลายๆท่านเจอปัญหานี้นะ ไก่แม่ไก่ไม่ไข่นะครับ บางครั้งก็ไม่ได้เกิดจากการผลัดขนอย่างเดียวนะครับ เกิดจากอาหารที่เขากินนะครับ เขากินไม่อิ่ม ถ้าเขาไม่สมบูรณ์เขาก็ไม่ไข่เช่นกันนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามทางช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตนะครับ มาแชร์ประสบการณ์การเลี้ยงไก่บ้านนะครับ การเลี้ยงไก่บ้านนะครับ อาชีพ คนที่มีอาชีพหรือว่างานประจำก็สามารถทำได้นะครับ ก็ให้อาหารช่วงเช้าเย็นแค่นั้นนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ถ้ามีข้าวเปลือกยิ่งดีนะครับ ก็ หวานให้เขากินเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูนะครับว่า ความยากความง่ายของการเลี้ยงไก่การให้อาหารไก่เช้าเย็นนะครับ มีความยากความง่ายยังไงนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตาม ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ